ผมไม่ทราบมีไอจิตจุดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งขึ้นมา และผมก็ได้ประกาศใน ดิสคอร์ดว่าอยากรีวิวรหัส เอฟ ซี ก็ได้มีคนส่งเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ คลิปนี้ผมมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมง ในการเข้ารหัสให้ได้มากที่สุด และก็ให้คะแนน โดยวัดจากผลปีศาจดาบของผมใส่ และเผ่ากลับไปดูคลิปนี้เนี่ย ผมฝากทุกคนช่วยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กด sub เนี่ย ฝากจิ้มปุ่ม sub ไปนะขอบคุณมากเลย บิวปกรณ์ช็อปร้านบริการขายไก่ตันราคาถูก มีไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่ตันผลคิสเนะไก่ตันเจ็ดหมัดเขาก็มี และไก่ตันเผ่า วี สี่ มีเยอะมากนะครับ พูดไม่หมดเนี่ยผมขึ้นให้แล้ว ไอ ดี map Toilet Tower Defense เขาก็ยังมี มีตัวละครและ ไอ ดี ให้เลือกโคตรเยอะ ใครสนใจเนี่ยลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โยสุดหล่อโยผมแมคิดนะครับ อย่างแรกเราเริ่มจับเวลาก่อนเลยนะครับ โอ้โห มีคนส่งเข้ามาเยอะมากนะครับ ผมจะไล่จากอันแรกเลยนะ ไอ ดี แรกนะครับน้องเขาบอกว่าเขามีผลถาวรสิบผลนะ มานะครับ ไอ ดี แรกนะทุกคนอู้แต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วย อ๋อ ค่าหัว สองจุดเจ็ด นะครับ น้อยมาก น้องเขาบอกว่าเขามีผลถาวรทั้งหมด สิบ ผลนะ ขออนุญาตเช็คนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อุ้ย สามสิบสี่ น้องรหัสน้องเขาโคตรตึงทุกคนมีผลเสือด้วย เดี๋ยวนะคือผลทีเล็กก็มีนะครับ คือพร้อมเล่นจัดอะเรามาเช็ค game pass นะครับ มีอะไรบ้าง ดับคูณสองมีนะครับ เรือเร็วมี เงินคูณสองมี ที่เก็บผลก็มีนะครับ โยรุก็มีนะ ที่หาผลก็มี โอ้โห โยรุนะครับ ตึงเกิน โอ้โห เงิน เงิน หนึ่งร้อย เอ็ม ทุกคน แล้วก็ fragment สี่หมื่นนะครับ เรามาดูผลนะอู้ดาบเป็นชาร์จ blessing ติดไหมเนาะคนนี้ไม่มี blessing นะครับ โยรุมี blessing ปะไม่มีนะอุ้ยรหัสน้องคนนี้เปิดมาดีมาก ผมว่าราคารหัสน้องนี่หลักแบบพันชัวร์หลายหลายพัน อุ้ยผลคิดนี้เสือมังกรสปิริตเอาว่ะ game pass เก็บผลมีเจ็ดอันเลยนะหัวใจต้านทานแปดนะครับ ผมว่าน้องเขามีผลยังไม่ครบนะครับ ขาดผลแบบกากๆไปอยู่นะ ถือว่าไอดีน้องเขาตึงมาก ดาบมีไม่ครบด้วยนะประเด็น มันต้องมีทั้งหมด สามสิบแปด เล่มนะพูดแต่น้องน้องเขาไอดีตึงมากให้ผมซูมผลให้นะครับ เผื่อน้องเขาได้ผลดีติดกระเป๋าผลฟาคอนเอ้าเก็บเก็บไม่ได้ ขออนุญาตลงไปดูนะครับฮาคิว่าจะมีอะไรบ้างฮาคิสีนะ โอ้สีสี โอ้โหขาดสีชมพูนะครับทุกคน ไม่งั้นน้องเขาครบแน่นอนไอดีนี้ผมให้ไปสิบคะแนนเลยนะ คือไอดีมันพร้อมเล่นจัดอะไอดีเองก็ตึงเกิน แล้วผมก็ลืมไปนะครับ น้องเขาบอกว่าเขาไม่เผ่า วี สี่ นะ แต่ไม่ได้บอก tier มาว่าเป็น tier อะไร ผมเดาน่าจะเป็น tier อ่า tier สิบหมดเลยนะครับ ขออนุญาตรีบเผาเลยนะอีกรอบนึงนะ คือมีเผ่า วี สี่ หมดทุกเผ่าเลยนะ มานะครับ คนต่อไปนะชื่อว่าซิทาเกโนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าช่างมัน มีอยู่สอง Robux นะครับ แล้วก็เปิดมานี่ อ๋อ น้องเขาบอกว่ามีเผ่ามนุษย์ วี สาม มิง วี สาม เงือก วี สาม คูณ วี สาม สกาย วี หนึ่ง ไซบอร์ก วี หนึ่ง มีผลแมกมาถาวร มี game pass นะครับ อืม ไอดีนี้ไม่ไม่มีเผ่า วี สี่ นะครับ ค่าหัว สองจุดห้า นะ แล้วก็หมัดนี่น้องเขามีครบนะครับ ผลแมกมานี่ผลถาวรนะ ดูซิว่าเป็นผลถาวรผลเดียวหรือเปล่าอ่าใช่นะครับ ผลถาวรผลเดียวเองนะ ไอดีไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะ ขอดูผลในเกมนะ ผลอู้ มีมังกรนะทุกคน นี่แหละตึง ดาบธรรมดานะครับ เงิน สี่สิบหก ล้าน แล้วก็ fragment ยี่สิบเจ็ด ล้าน
Hey yo, what the fuck?
มีม้าคูณสองนะครับ เรือเร็วไม่มีนะ เงินคูณสองอ๋อ มีไหม เงินคูณสองก็ไม่มีนะทุกคน ที่เก็บอ่าที่เก็บผลมี โยรุไม่มีนะครับ ที่หาผลก็ไม่มีนะ แถมดาบไม่ครบด้วยนะไอดีนี้ ขออนุญาตสุ่มผลให้นะครับ โอ้ ผลบาเลียที่เก็บผลอืมมีกี่อันเอ่ยมีอันเดียวเหรอทำไมเก็บได้แค่อันเดียวขอเปิดฮาคิดูนะทุกคนขาดไปหนึ่งขาดไปสอง สาม สี่ ห้าฮาคิขาดไปประมาณสี่ ห้าฮาคินะไอดีนี้ผมให้เอ่อสี่คะแนนเต็มสิบนะไอดีต่อไปเป็นของน้องอ่ะ ไอ พี Venom นะครับอุ้ยแต่งตัวน่ารักอีกแล้วว่ะโหมีเจ็ดหมัดครบนะครับแล้วก็มีโยรุด้วยค่าหัว สิบ เอ็ม คือเยอะมากเงินยี่สิบสองล้านนะครับหอยตัวจะมีอะไรบ้างดาบครบไหมเอ่ยดาบดาบไม่ครบนะครับไม่ครบสามสิบแปดเล่มอู้ผลตึงนะครับมีที่เก็บผลเอ่อสองอันนะแต่เสียดายไม่มีผลคิดในตัว game pass มีหมดหรือเปล่า game pass มีหมดยกเว้นเอ่อที่หาผลนะครับเหมือนจะมีผลถาวรหนึ่ง สอง สามโอ้น้ำแข็งก็มีพระก็ถาวรนะครับประตูไม่ถาวรนะครับทุกคนเพราะว่ามันขึ้นให้ซื้อ สองพัน Robux นะถ้ามันถาวรเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นี่เห็นปะโมจิถาวรนะครับแล้วก็เสือถาวรคิดไม่ถาวรผลถือว่าตึงเลยนะคือไอดีก็พร้อมเล่นอยู่นะครับน้องเขาบอกว่าเผ่า วี สี่ tier สิบเนี่ยจะเป็นเผ่ากูลสกายนะครับแล้วก็ฉลามนะมีแค่สามเผ่าแต่ไอดีก็ตึงอยู่นะไอดีเนี้ยขอดูฮาคินะครับโอ้โห ขาดเยอะมากไอดีได้เอาไปแปดคะแนนนะทุกคนไอดีก็พร้อมเล่นจัดเลยอ่ะก่อนไปนะครับต้องประเดิมในการสุ่มผลให้ขอผลดีๆเถอะอ๋อผลสปินมาดูของน้องคนต่อไปนะครับชื่อโนเนมนะโอ้โหเวลไม่ตันอ่ะน้องเขาไม่เผ่าฉลาม วี สี่ tier ห้านะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าเวลพันห้าเนี่ยมันสามารถทำเผ่า วี สี่ ได้แล้วนะที่มารู้เขาสอนไปนะครับอย่าลืมไปดูนะมาดูของไอตัวของคนเวลพันห้านะจะมีอะไรบ้างเอ่ออุ้ยทุกคนผ้าคลุมนี้ผ้าคลุมแรอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ game pass ก็เหมือนจะมีแค่มัดคูณสองปะใช่ครับทุกคนมันมีแค่มัดคูณสองแล้วเงินน่ะเงินเงินมีด้วยแต่เรือไม่มีนะครับตอบคูณสองไม่มีนะคือไม่แค่เงินคูณสองกับมัดคูณสองถือว่าเจ๋งนะแต่น้องเขาไม่เล่นต่ออ่ะเงินมีแสนเจ็ดนะครับทุกคน fragment สามพันสามเวลหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดอืมไอดีนี้น้องเขาไปเผา วี สี่ ตั้งแต่เวลแรกอ่ะเอาไปห้าคะแนนเต็มสิบนะครับลาดใครเวลไม่ตันหรือว่าต้องการหมัดหรือว่าต้องการทำผลตื่นเนี่ยสามารถส่งมาทางอีเมลได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะช่วยทำนะแค่พี่มาบอกว่าช่วยผมฟาร์มหน่อยครับแค่นั้นก็จบแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะทำซีรีส์ช่วยฟาร์มนะเอาไว้ตอบแทนคนดูนะครับที่ช่วยกันดูคลิปแล้วก็กดไลค์โอ้โหเข้ามาปุ๊บน้องเขาแต่งตัวน่ารักมากมัน so cute นะครับสาวเนี่ยแต่จริงๆผู้ชายเล่น <laughs> มีเยอะนะทุกคนแต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่ผู้ชายเล่นน้องคนนี้ค่าหัว สองจุดสี่ นะครับไม่ได้เยอะนะแล้วก็เวลตันเงิน ห้าหมื่น เงินน้อยจังเลยอ่ะแล้วก็มี fragment สองพันเจ็ดร้อยนะครับมีหมัด God Human นะน้องเขาบอกว่ามีเผ่า วี สี่ tier สิบทุกเผ่านะครับอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะไม่กล้ารีเผ่าเขาเล่น
โอเค
มาดูดาบในตัวนะครับมีโยรุนะครับอืมดาบน้อยมากดู accessory ดิ accessory ก็ไม่มีพระคุณหนวดดำแต่มีหมวกนักบินนะครับผลทวารมี rocket chop สปริง smoke น้ำแข็งนะครับแล้วก็มืดผลพระผลประตูนะครับโมจิแล้วก็คิซึเนะนะครับคือเยอะเยอะเยอะมากขออนุญาตลงไปดูหน่อยเนาะทำไมน้องเขาแต่งตัวน่ารักกันจังเลยดูดิหน้าตาน่ารักมาก ถ้าผมแต่งตัวอย่างนี้ทุกคนจะรังเกียจผมปะ เราเป็นแก่ตันหอดีแล้วนะครับฮาคิฮาคิเหมือนจะขาดแค่อ่าอันนี้นะครับสีสีชมพูสีแดงแล้วก็สีอ่าสีขาวอันนี้ไปแปดเต็มสิบนะครับถือว่าก็ใช้ได้นะครับทุกคนของพร้อมเล่นตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่สามสิบแปดนาทีแล้วนะครับมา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 โอ้ค่าหัวสิบสองล้านคนนี้เวลตันนะครับเงินหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดล้านแต่งตัวได้ทุเรศมากทุกคนมี fragment แค่ fragment พันสามไม่ฟาร์มมาหน่อยดาบครบสามสิบแปดเล่มทุกคนคนแรกที่ที่ผมเห็นดาบครบเอาเรื่องจัดน้องอ๋อมี blessing ไหมไม่มีนะครับขออนุญาตดูปืนนะปืนก็น่าจะครบปะ accessory เย็บคุมหนวดดำโอ้มีของกิจกรรมด้วยแต่คริสต์มาสยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเอ้ยมีมีคริสต์มาสอันนี้คริสต์มาสมีครบแต่ผลน้อยไปหน่อยนะครับแต่ถือว่าไอดีตึงมากน้องคนนี้เขามี game pass หมดนะครับค่าหัว สิบ เอ็ม ด้วยอันนี้เป็นเผ่า วี สี่ แต่ไม่ tier สิบทุกเผ่านะน้องเขาบอกมาน่าจะแบบปนๆกันไปนะทุกคนว้าวฮาคิมีครบยกเว้นอีเวนท์ที่มันอุ้ยขาดแค่ฮาคิอันเดียวเองอะเวอร์จัดดูเรื่องของผลถาวรนะทุกคนผลถาวรมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีผลพิษนะครับทุกคนมีประมาณสิบผลนะผลถาวรไอดีนี้ก็ไปสิบคะแนนเต็มสิบเลยนะเพราะว่าไอดีน้องเขาตึงจริงตึงกว่าไอดีผมอีกอะน้องเขาคีบดอกไม้โคตรหล่อเท่ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่สามสิบเอ็ดนาทีนะทุกคนแต่ผมต้องมานั่งใส่นี้นะครับคือไม่เสียเวลามากทำไมต้องมีอันนี้ด้วยวะเนี่ยติดสองชั้นแต่น้องเขาไม่ได้ให้สองชั้นมาเปิดมานะครับน้องคนนี้เอ่อไอดีนี้ก็ค่าหัว สองจุดสี่ นะครับเงินสองล้านเวลตันนะครับ fragment สองพันสี่ร้อย เผ่าฉลาม วี สี่ นะครับไม่แน่ใจนะว่าเป็น tier อะไรมีเจ็ดหมัดครบนะครับดาบไม่ครบดาบมีน้อยมากสิบเจ็ดเล่มดูผลดิโอ้โหผลเกลือมากผลน้องคนนี้ accessory ก็น้อยนะครับผลถาวรมีอะไรมั่งเอ่ยผลถาวรไม่มีเลยอ่ะทุกคนไอดีนี้ไปสามคะแนนนะครับสามเต็มสิบนะมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะมานะครับไอดีวันนะชื่อวันค่าหัว ห้าจุดสอง นะครับเวลตันเงิน สามแสน โอ้โห fragment เจ็ดร้อยขออนุญาตสุ่มผลได้ปะสุ่มไม่ได้นะครับเงินไม่พอเรามาดูของกันดีกว่าดาบมีอืมเกือบเกือบครบนะเยอะอยู่มีโยรุจิ๋วนะครับแล้วก็โยรุธรรมดาไฟไม่เอ่ยไม่ติดอะไรเลยนะครับไม่น่ามี blessing ปะดาบคู่อะไม่มีนะครับโอ้แต่เสื้อไอไก่นะครับเสื้อซันคุงอันนี้ตึงอันนี้ตึงเอ่อมีรับผลล็อกเก็ตผลช็อปแล้วก็ผลน้ำแข็งนะครับผลแสงแมกมาฮะอู้ผลถาวรเยอะประตูก็มีนะครับผลทีเล็กไม่ถาวรนะครับมีโมจิถาวรมีผลเสือถาวรไม่รู้ว่ามีเจ็ดหมัดหรือเปล่านะไม่กล้าเปลี่ยนเพราะน้องใช้ทีเล็กอยู่ผลในตัว อืมใช้ได้อยู่นะครับมี game pass เก็บผลสามอันนะมี game pass ทุกอันเลยนะครับหกอันนี่มีคือน้องเขามีครบเผ่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างแต่เผ่าฉลามเนี่ยเป็น วี สี่ นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็น tier อะไรอันนี้ไปเจ็ดคะแนนเต็มสิบนะครับเพราะว่ารายละเอียดไม่ค่อยมีจาก ไอ ดี นี้เท่าไหร่นะโอ้แต่งตัวน่ารักอีกแล้วค่าหัวฝั่งยอดตลาด สามจุดสาม นะครับโอ้โหเงินมีเจ็ดร้อยล้านเวอร์จัดเวลเวลตันด้วยนะวัยรุ่น skip ปะเนี่ยทรงนี้โอ้โห
Wake up, wake up, wake up.
มีโคตรเยอะ fragment หนึ่งล้าน ดาบคู่โอเด้งนะครับ ดาบนี่มีครบทุกเล่ม โอ้โห มีโยโรจิ๋วด้วย ติดไฟไหมเอ่ย ติดอะไรไหม ไม่ได้ enchant จริงอ่ะ โอ้โห จบเลย ของสวมใส่จะมีอะไรบ้าง ของสวมใส่นี่มีครบหมดเลยปะเนี่ย ไม่แน่ใจนะครับ ไม่น่าครบปะผลถาวรมีหนึ่ง สอง สามนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผลถาวรมีเก้านะครับ ประมาณเก้านะ มีผลที่ได้ถาวรด้วย น้องเขาบอกว่าน้องค่าหัว สิบ เอ็ม นะครับ นี่ฝั่งทหารเรือค่าหัว สิบ เอ็ม เพราะตึง game pass มีทุกอันนะครับ ทรงนี้ไอดีน้องเขาโหดจริงอ่ะ โหดมาก ขออนุญาตบิดเป็นของตัวเองนะครับหยอกเลย โอ้ทำไมเราไม่เก็บ อุ้ยฮาคิใช้ได้อยู่ แต่มันไม่แต่ไม่ครบเท่าไหร่อ่ะ ไปเก็บมานี่คือสุดจัดเลยนะแต่ฮาคิไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นหลักก็คือผลถาวรกับของในตัว เพิ่งสุ่มผลไปด้วย ไอดีนี้ก็ไปอ่าสิบคะแนนเต็มสิบนะครับ เพราะว่าแต่งตัวน่ารักเซ็กซี่ดูดิ อุ้ยก้นอยากตี ผมว่ายังไงก็ต้องมีหมัดแวมไพร์แน่นอน โอเคนะครับ หมัดครบนะ เอ้า น้องเขาเข้าอยู่ ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เข้าได้แค่นิดเดียวเองอะอย่างน้อยขอสักสองสามไอดีนะครับ มานะทุกคน อู้เข้าหัว สิบแปด เอ็ม เงิน สามแสน เวลตันนะครับ มี fragment เจ็ดพัน หมัดนี้ไม่รู้ว่ามีเจ็ดหมัดหรือเปล่า ดาบมีไม่ครบทุกเล่มนะครับ แต่มีโยรุทำไมผมไม่ค่อยเจอใคร enchant ดาบเท่าไหร่เลยอะผลถาวร ตอนนี้เลื่อนลงมายังไม่เจอผลถาวรสักผลนะครับ ผลถาวรไม่มีสักผลเลยนะ ผลพระมีหรือเปล่า ไม่มีผลพระนะครับ อืม มีผ้าคลุมหัวดำอ่ะตึงตึงมีผลอะไรบ้างในตัว ไม่มีผลอะไรนะครับ ดู game pass game pass กับคูณสองมี game pass แค่สองอันนะทุกคน มีเร็วๆกับดาบโยรุ อันนี้เอาไปเจ็ดคะแนนนะครับเจ็ดเต็มสิบแต่ไม่มีผลถาวรอ่ะแต่ได้นะไอ้ต่อไปนะครับของมิวอ่ามีเจ็ด Robux นะครับ แต่งตัวน่ารักดีนะอู้ค่าหัว สิบสอง เอ็ม มีหมัดแวมไพร์นะครับ แล้วก็ผลคิสเนะแต่เงินน้อยมากอ่ะแล้วแต่ fragment เยอะนะครับ สองหมื่นเก้าพัน ผลถาวรไม่มีสักผลเลยนะครับ เผ่าอะไรนี่คือผมไม่รู้เลยนะดาบติดไฟไหมไม่ติดอะไรเลยไม่ค่อยเจอคนติดจริงๆนะว่าเขาขี้เกียจ enchant กัน ไม่รู้ว่าเผ่าไซบอกนี่ tier ไหนนะครับ อืม อันนี้เอาไปอ๋อเจ็ดคะแนนเต็มสิบนะครับ ก็พอเล่นได้นะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่สิบนาทีนะทุกคน เฮ้ยไอดีอ๋อมีหมัด god นะครับ ผลฟีนิกซ์นะ เขาไม่ได้เขียนอะไรเท่าไหร่นะครับไอดีนี้ เป็นฟีนิกซ์ตื่นหมดนะทุกคน ดาบมีสามสิบเอ็ดเล่มไม่ครบนะครับ ดาบไม่ไม่ enchant เนี่ยเวลตันนะครับ เงินหกสิบเอ็ดล้าน เดี๋ยวมี fragment สิบ accessory นะครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผลก็น้อยมาก ผล dark ถาวรนะครับ ผลพระถาวร ฟีนิกซ์ถาวร ประตูถาวรนะ แล้วก็ปีศาจถาวร มีผลสปิริตถาวรนะครับ แล้วก็ผลเสือถาวร กับผลมังกรถาวรอู้มังกรถาวรตึงดิอย่างเงี้ย เพราะว่ามันไม่ขายนะครับคิดในถาวรเนาะเขาก็มี ผมอยากได้มังกรถาวรบ้างจัง game pass นี้หมดยกเว้นที่หาผลนะครับ แต่เผ่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้เอาไปแปดคะแนนเต็มสิบนะครับ เดี๋ยวนะ ขากุด เดี๋ยวเดี๋ยวขากุดลืมสังเกต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของจริงปะเนี่ย คือผมดูไม่เป็นนะครับ แต่มีคนบอกว่าขากุดแพงมาก ไม่รู้ว่าของปลอมหรือเปล่า อืม ปลอมหรือจริงนะ ผมดูไม่เป็นเด้ว่าของปลอมของจริง ใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมเม้นต์มานะครับ ว่ามันของจริงหรือเปล่า ไอดีนี้อ่าค่าหัว สองจุดห้า นะครับเวลตันเงินหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านเยอะมาก fragment แสนกว่าแสนสองนะครับโคตรเยอะ ดาบมีเกือบทุกเล่มนะครับโอ้เสียดายไม่มียูรุจิ๋วผลถาวรมีอะไรบ้างเอ่ยอืมผลพระถาวรนะครับมีแค่ผลพระถาวรผลเดียวนะโอ้ผลปีศาจในตัวตึงตึง game pass เก็บผลสองผลนะครับ game pass มีแค่สี่อันนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปประเดิมให้นะครับแต่ผมจะซูมผลให้น้องเขานะเผ่านี้ผมไม่รู้ว่าน้องเขามีอะไรบ้างซูมโอ้ผล dark เกลือจัดมาเดี๋ยวรีให้อืม วี สี่ นะครับสองเผ่าและสามเผ่าขออีกรอบเดียวเดี๋ยวน้องเขา fragment หมดโอ้โหอันนี้ไปอ่าเจ็ดคะแนนนะทุกคนเจ็ดเต็มสิบ
พอเล่นได้อยู่นะครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาแค่สี่นาทีนะครับไอดีสุดท้ายเนี่ยโคตรพิเศษทุกคนนี่ก็คือไอดีสุดท้ายนะครับอันนี้คือไอดีของหมอแจ็คนะทุกคนนี่ไอดีของแท้นะครับมีคน
คือมึงไม่เปรียว FiveM แล้วเหรอ
add เพื่อนมาเยอะมากนี่นะครับไอดีหมอแจ็คนี่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแจ็คกี้นะครับมี Robux เยอะสุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมาแล้วอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะมาดูของแต่งตัวพี่เขานะครับว่ามีเยอะแค่ไหนผมไม่รู้หรือเปล่าว่าไหนมันมีราคาบ้างนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยูมินัทอันนี้ไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่ามานะครับโอ้ทุกคนค่าหัวสามสิบล้านเกือบถึงนะครับ ยี่สิบเก้าจุดเก้า เวลตันนะครับแต่เงินโคตรน้อยเลยอ่ะเงิน เงินน้อยชิบหายเลยน่าจะเป็นเผ่า วี สี่ อันนี้ปะ วี สี่ อ่า tier สิบหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับดาบมีโอ้โหดาบดาบน้อยมากยี่สิบเอ็ดเล่มมีโอ้โหพระคุณหนวดดำนิดตึงนะผลผลไม่มีอะไรใหม่นะครับเหมือนแกไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะมาดูผลถาวรในตัวนะครับไอดีหมอแจ็คจะมีโอ้ผลมีผลทีเล็กด้วยทุกคนมีผลพิษนะครับแล้วก็ผลอ่าสปิริตเสือแล้วก็มังกรนะครับมังกรโอ้โหโชคดีเหลือเกินผมอยากได้ผลมังกรบ้างอะคือมันซื้อไม่ได้แล้วอะเสียดายนะครับอันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละทุกคนอันนี้อ่าผมให้ประมาณเจ็ดคะแนนเต็มสิบนะครับเพราะว่าไอดีเขาของน้อยแต่พอเล่นได้นะทุกคนให้ไอดีหมอแจ็คกี่คะแนนเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมีแค่นี้นะทุกคนตอนนี้ก็เหลือแค่สองนาทีนะครับคือมันไม่ทันแล้วนะผมกดหยุดเวลาเลยไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่านอนดึกกันล่ะแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยก็อย่าลืมเม้นต์มานะครับบ๊ายบาย